ต้นแสงเงินแสงทองเป็นชื่อมงคลที่ตั้งเพื่อสื่อความหมายถึงความสว่างสดใส โชคลาภ ซึ่งก็มีชื่ออื่นๆอีกเช่นกวักมหามงคล บัลลังก์ทอง หรือหยกกาญจนานะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้นแสงเงินแสงทองนะคะ เป็นพืชที่มีลำดับมากกว่า สี่สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งได้มีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีสีสันสวยงาม ซึ่งมีชื่อสามัญว่าอโกนิมาหรือแก้วกาญจนานะคะ แล้วก็มีชื่ออื่นๆออกไปตามแต่จะพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ผสมกันออกไปอะค่ะ ตามสีสันตามความสวยงาม ซึ่งต้นที่นำออกมาอวดคุณผู้ชมนี้อยู่มีชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองนะคะ แก้วกาญจนาหรืออโกนิมาเป็นพืชที่อยู่ในวงว่านนะคะ และก็อยู่ในสกุลอโกนิมาหรือแก้วกาญจนาค่ะ จัดว่าเป็นไม้มงคลที่มีความสวยงาม และใช้ใบประกอบในการจัดดอกไม้นะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากจากตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็เลยไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ใบอะค่ะ แสงเงินแสงทองเป็นชื่อที่เป็นมงคลนะคะ ที่ตั้งเพื่อสื่อความหมายถึงแสงสว่าง ที่สดใสหมายถึงโชคลาภ ซึ่งก็มีชื่ออื่นๆอีกเช่น กวักมหามงคล บัลลังก์ทอง หยกกาญจนา ต้นไม้ในสกุลแก้วกาญจนาหรืออโกนิมาเนี่ยนะคะ นอกจากจะถูกยกให้เป็นราชาแห่งไม้ใบแล้วนะคะ หรือว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับนะคะ ก็ยังมีทรงพุ่มที่สวยงาม เล็กกระทัดรัด ใบมีสีสันแล้วก็ลวดลายที่หลากหลายอะค่ะ จากการที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ และยังมีคุณสมบัติที่ดีเด่นในเรื่องของความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีอะค่ะ เหมาะที่จะปลูกไว้ประดับตกแต่งสวนอาคารสถานที่หรือริมระเบียงเล็กๆของบ้านก็ได้ค่ะสำหรับเรื่องการปลูกเลี้ยงดูแลก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ เพียงเราทำความเข้าใจกับต้นไม้สกุลนี้กันนิดนะคะ ว่าถ้าเราปลูกไว้ในที่มีแสงสว่างมากนะคะ ใบเขาก็จะชูตั้งขึ้นนะคะ ใบอาจจะสั้นนิดนึง แต่ก็จะมีสีสันที่สวยงามสดใสนะคะ ถ้าปลูกไว้ในที่ที่มีแสงสว่างน้อย ใบก็ค่อนข้างจะอ่อนละทวย ขนานราบไปกับพื้นนะคะ ใบก็จะออกสีซีดไม่สดใส หรือถ้าตั้งกระถางไว้ในที่ที่มีแสงด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เขาก็จะเอียงต้นไปที่ที่มีแสงอะค่ะ แต่ถ้าให้เขาโดนแสงแดดโดยตรงเลยนะคะ ก็จะทำให้ใบไหม้ได้นะคะ แต่ต้นไม้สกุลนี้ก็มีความอดทนนะคะ กับสภาพดินฟ้าอากาศที่แห้งแล้ง แล้วก็ความชื้นต่ำได้เป็นอย่างดีอะค่ะ แสงเงินแสงทองช่วยส่งเสริมให้มีลาภยศ เงินทอง มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมดวงชะตาให้แก่ชีวิต แล้วก็ยังช่วยลดมลพิษภายในบ้าน ช่วยดูดก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์อะค่ะ ก๊าซที่เป็นสาเหตุของอาการแพ้ตึกได้อีกด้วยอะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ